สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปวิดีโอนี้นะผมจะพาเพื่อนเพิ่ม คนเข้ากลุ่มของ Facebook นะครับทำยังไงก็มาดูกันได้เลยนะครับผม อันดับแรกนะผมเพื่อนๆคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าคลิกลิงก์ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ได้โดยตรงเลยนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆจะ search ที่ Google ก็ได้นะผมว่า KM-social นะครับจะเข้าสู่เว็บไซต์อย่างนี้ได้เช่นกันนะครับผมหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะครับให้เพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้เลยนะครับผม ประกอบชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านได้เรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญนะผมติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกด้วยนะครับ แล้วกดสมัครใช้งานได้เลย จากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมเพื่อนๆมาล็อกอินกันได้เลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะล็อกอินผ่าน Google สีแดงๆตรงนี้ก็ได้นะผมก็ลงชื่อเข้าใช้งานไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์อย่างนี้แล้วนะผม ปกติเพื่อนๆก็จะอยู่หน้าเนี่ยคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้นะผมเพื่อนๆจะเห็นตรงกลางนะผมเป็นโลโก้หลากหลายโลโก้เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ เอาให้เพื่อนๆมาเลือกในส่วนของ Facebook นะผมเลื่อนลงมานะผมเพื่อนๆจะเจอหมวดหมู่นะครับคลิกเข้าไปนะผมจะมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มอีโมจิอะไรต่างๆนะผมให้เพื่อนเลื่อนหาเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook ตรงนี้นะครับผมคลิกเข้าไปได้เลยนะ ในส่วนของบริการนะเลือกบริการที่เพื่อนสนใจกันได้เลยนะ บริการนี้นะครับผม เอาไป Copy ลิงก์โพสต์ขออภัยนะผมลิงก์กลุ่มของเพื่อนๆนะครับ กลุ่มของเพื่อนอย่าลืมปรับเป็นสาธารณะด้วยนะครับผม เอาวางลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วใส่จำนวนนะผมคนที่จะเข้ากลุ่มของเพื่อนนะผมจะใส่กี่คนก็ใส่ไปนะครับขั้นต่ำเขาระบุไว้ที่100คนเข้ากลุ่มนะครับผมก็ใส่ไปสัก100แล้วกันนะครับกดสั่งซื้อไปได้เลยนะครับตอนนี้คนอยู่ในกลุ่มของผมนะครับผม584คนนะครับ สั่งไป100เนาะก็จะเป็น600กว่าๆนะครับตอนนี้ขึ้นเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้คนเข้ากลุ่มของเรากำลังเพิ่มขึ้นมานะครับก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ระหว่างที่รอนะครับผมเดี๋ยวจะขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์ให้กับเพื่อนๆเลยแล้วกัน ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะครับผม ได้บอกประวัติต่างๆที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมอันนี้ออเดอร์ล่าสุดที่สั่งไปนะผมคนเข้ากลุ่มเราเนาะ ซ้ายบนนะผมจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ด้านล่างนะผมเป็นสถานะนะครับในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมก็จะมี3ช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code True Money Wallet Cryptocurrency นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเป็นสแกน QR Code นะผม ใส่ยอดจำนวนเงินที่เพื่อนๆต้องการเติมได้เลยนะผมแล้วก็กดเติมเงินไปได้เลย ขึ้น QR Code อย่างนี้นะผมก็เพื่อนๆเข้าแอปธนาคารที่มือถือได้เลยนะสแกนจ่ายนะครับสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะผมยอดเงินของเพื่อนๆนะครับจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้นะครับ ต่อไปในส่วนของเมนูติดต่อแอดมินนะครับผม เมนูนี้นะผมหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆนะผมมาที่เมนูนี้ได้เลยแล้วกรอกข้อมูลต่างๆในเว็บไซต์เลยก็ได้นะผมหรือว่าจะแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินโดยตรงก็ได้นะผมด้านขวาบนนะผมก็ปุ่มไลน์เช่นกันนะครับคลิกเข้าไปก็เป็น QR code นะผมก็แอดไลน์ได้เลยนะแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆ24 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะผมเพื่อนสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะผมไปแชร์ให้กับคนอื่นๆได้เลย จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมที่ 5% กันเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปในส่วนของซีรีส์หนังจีนนะผมใช้จ่ายในเว็บไซต์นะครับ ครบ 500 บาทนะผมก็สามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนได้ฟรีๆเลยนะครับ มีถึงเกือบ 400 เรื่องเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ผมว่ายอดคนเข้ากลุ่มเราน่าจะเพิ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ 584 คนนะผมกด refresh 1ครั้งนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะผมจาก 584 เป็น 700 เลยทีเดียวนะผมทยอยเพิ่มขึ้นมาแบบรวดเร็วเลยจริงๆนะผม ผมก็พูดไม่ถึงนาทีเลยนะครับผม เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะผมเขาแถมมาให้เราเยอะจริงๆนะครับ ในส่วนสุดท้ายนะผมก็ต้องขอฝากเว็บไซต์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เว็บไซต์ KM-social นะครับ จะเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามหรือว่ายอดคนเข้ากลุ่มนะครับ ที่ผมพาเพื่อนๆทำไปเมื่อกี้นะผมนอกจาก Facebook นะผมที่พาทำนะครับ ก็มี Instagram YouTube TikTok Twitch หรือว่าอะไรต่างๆนะครับมีหมดเลยนะครับ เพื่อนก็สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะครับผม เพื่อเข้ามาเลือกใช้บริการได้เลยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ